สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องกลุ่มดาวจักรราศีกันค่ะ กับครูนางสาวกุลปิยาบัวเรืองนะคะ ชื่อเล่นครูปูเป้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนสัก 2-3 คำถามนะคะ คำถามแรกในเวลากลางคืนเนี่ยนักเรียนมองเห็นอะไรบนท้องฟ้าบ้างคะ มองเห็นก้อนเมฆพระจันทร์ดวงดาวใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนมองดวงดาวเคยจินตนาการเป็นอะไรบ้างคะ โอ้โห แต่ละคนนะคะก็จินตนาการแตกต่างกันออกไปเนาะ ต่อไปนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่ากลุ่มดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง กลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ ก็มีประโยชน์บอกทิศ บอกฤดูกาล บอกเดือนได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกลุ่มดาวกัน แต่กลุ่มดาวบนท้องฟ้านะคะ มีเยอะมาก งั้นครูยกกลุ่มดาวจักรราศีมาให้นักเรียนรู้จักกันก่อนนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ากลุ่มดาวจักรราศีคืออะไร ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังนะคะ กลุ่มดาวจักรราศีหมายถึงกลุ่มดาวฤกษ์จำนวน 12 กลุ่มที่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งเมื่อเรามองจากโลกจะเห็นกลุ่มดาวเหล่านี้ปรากฏแตกต่างกันไปตามช่วงระยะเวลาของเดือนค่ะ ซึ่งมนุษย์ในสมัยโบราณนะคะ ก็จินตนาการรูปร่างของดาวเป็นสิ่งต่างๆค่ะ เรารู้ความหมายของกลุ่มดาวจักรราศีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มดาวทั้ง 12 กลุ่มและเรื่องเล่าของแต่ละกลุ่มดาวกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ กลุ่มดาวที่1นะคะ กลุ่มดาวแกะหรือราศีเมษนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนเมษายน มีนิทานกรีกกล่าวว่าเทพซูสส่งแกะขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อช่วยพิกซัสและเฮิร์ตนะคะ ลูกของราชาแห่งเทสซาลี ให้รอดพ้นจากทารุณกรรมของแม่เลี้ยง ต่อมาพิกซัสนะคะ ได้นำแกะไปบูชายัญ และเมื่อเขาแขวนขนแกะไว้ในป่าเล็กๆอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขนแกะนะคะ ได้กลายเป็นทองคำนั่นเองค่ะ กลุ่มดาวที่2นะคะ กลุ่มดาววัวหรือราศีพฤษภ เกี่ยวข้องกับเดือนพฤษภาคมค่ะ กล่าวว่าในประเทศเฟนิเซียโบราณนะคะ มีสาวงามชื่อยูโรปา ลูกสาวของอีนาคัวนะคะ ยูโรปาเนี่ยชอบฝูงสัตว์เลี้ยงของพ่อมากค่ะ เทพซุสนะคะ ได้หลงรักยูโรปานะคะ แต่รู้ว่าอีนาคัวคงไม่ยอมแน่ จึงแปลงร่างเป็นวัวสีขาวราวหิมะนะคะ ไปปะปนกับฝูงสัตว์ค่ะ เมื่อยูโรปาเห็นวัวสีขาวที่ไม่ดุร้ายนะคะ จึงเข้าไปลูบหัวและขึ้นไปขี่หลังค่ะ วันต่อมายูโรปาก็ขึ้นไปขี่วัวอีกนะคะ ซูสนะคะคิดจะพายูโรปาหนีไปเกาะครีตนะคะ จึงวิ่งไปอย่างเร็วแต่ไปไม่พ้นค่ะ เพราะน้ำลึกนะ ด้วยเหตุนี้เองกลุ่มดาววัวบนท้องฟ้าจึงเห็นเพียงหน้าวัวและโหนกวัวเท่านั้นค่ะ ต่อไปกลุ่มดาวที่3นะคะ กลุ่มดาวคนคู่ค่ะ หรือราศีเมถุนนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนมิถุนายนค่ะ กล่าวว่าเทพเจ้ากรีกนะคะ ชื่อว่าคาเตอร์และพอลลักนะคะ ทั้งคู่เป็นลูกฝาแฝดของ เทพซุสนะคะ เมื่อฝาแฝดทั้งคู่โตขึ้นก็มีพรสวรรค์คนละอย่างค่ะ พอลลักเป็นนักชกมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนคัตเตอร์ฝึกฝนตนเองเป็นผู้ปราบพยศม้าป่าที่มีความสามารถนะคะ เล่ากันว่าทั้งคู่มีรูปร่างหน้าตาท่าทางเหมือนกันมาก และเคยออกศึกสงครามร่วมกันหลายครั้งค่ะ เมื่อสิ้นชีวิตลงซูสนะคะ จึงส่งวิญญาณของคนคู่นี้ขึ้นไปบนสวรรค์ค่ะ เป็นดาวที่ชัดเจนตลอดหน้าหนาวนะคะ อยู่ใกล้เคียงกันประกอบเป็นกลุ่มดาวคนคู่ ทั้งชาวกรีกและชาวโรมันนะคะ ต่างนับถือบูชาดาวทั้งสองว่า เป็นเทพเจ้าที่คอยคุ้มกันภัยอันตรายต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มดาวปูค่ะ หรือราศีกรกฎนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนกรกฎาคมค่ะ กล่าวว่าปูนะคะเป็นสมุนลับๆของเฮราค่ะ ผู้เป็นมเหสีของซูสนะคะ และเป็นศัตรูของเฮอร์คิวลิส เฮรานะคะ ได้สั่งให้ปูไปทำร้ายเฮอร์คิวลิสค่ะ ขณะที่เฮอร์คิวลิสนั้นกำลังต่อสู้กับหัวไฮดรานะคะ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้แก่เฮอร์คิวลิสนะคะ เฮราจึงนำปูนะคะ ไปไว้บนสวรรค์กลายเป็นกลุ่มดาวปูค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มดาวสิงโตค่ะ หรือราศีสิงห์นะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนสิงหาคม ในสมัยก่อนค่ะ ชาวกรีกโบราณเคารพบูชาดวงจันทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเทพธิดาชื่อเซลีนีค่ะ ชาวกรีกต้องเซ่นไหว้เป็นประจำทุกปีนะคะ แต่บังเอิญมีอยู่ปีหนึ่ง ชาวเนเมียลืมเซ่นไหว้เทพธิดาเซลีนีค่ะ ทำให้เธอโกรธจึงส่งสิงโตมารังควานชาวเมืองเนเมียค่ะ มันเป็นสิงโตที่ดุร้ายหนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้าค่ะ ในขณะนั้นนะคะ ราชายูริธีอัสนะคะ มีผู้รับใช้ที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่งชื่อว่าเฮอร์คิวลิส เขามีอาวุธที่ชอบมากค่ะ คือ กระบองยักษ์ที่ทำด้วยไม้ เฮอร์คิวลิสเข้าต่อสู้กับสิงโตดุร้ายอย่างห้าวหาญนะคะ แต่แม้จะใช้กระบองยักษ์ฟาดลงบนหัวของสิงโตก็ยังทำอะไรมันไม่ได้ค่ะ เขาจึงย่อตัวลงต่ำเข้ากอดรัดสิงโตใส่ headlock นะคะ สิงโตดิ้นไม่หลุดค่ะ ถูกรัดคอจนตาย เทพธิดาเซลีนีได้ส่งสิงโตกลับขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้านะคะ เป็นกลุ่มดาวจักรราศีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มดาวหญิงสาวพรหมจารีค่ะ หรือราศีกันนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนกันยายนค่ะ กล่าวว่าหญิงสาวพรหมจารีคือเทพธิดาแอตเรีย เธอลงมาจากสวรรค์นะคะ แอตเรียเป็นเทพธิดาแห่งความยุติธรรมค่ะ เธอปรารถนาที่จะให้โลกร่มเย็นไม่เบียดเบียนกันและกัน แต่เหตุการณ์กลับเป็นตรงกันข้ามนะคะ มนุษย์รบราฆ่าฟันกัน คนจนถูกกดขี่ข่มเหง เธอทนไม่ได้จึงหนีเข้าไปอยู่ในป่าค่ะ แฮตเรียยังเชื่อว่ายังมีความยุติธรรมนะคะอยู่ในโลก แต่ในที่สุดเธอก็จำเป็นต้องหนีไปอยู่บนสวรรค์ค่ะ เมื่อมีอาชญากรรมเพิ่มขึ้น ความยุติธรรมหายไปจากโลกนะคะ แอดเรียขึ้นไปอยู่บนฟ้าในฐานะหญิงสาวพรหมจารีค่ะ ซึ่งเธอจะปรากฏให้เห็นเฉพาะคนที่รักและใฝ่หายุติธรรมกับสันติภาพเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เธอจึงบดรวงข้าวและหว่านเมล็ดข้าวไปรอบฟ้ากลายเป็นทางช้างเผือก ซึ่งมีความสวยงามร่มเย็นและสันติสุขค่ะ กลุ่มดาวต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มดาวคันช่างค่ะ หรือราศีตุลนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนตุลาคมค่ะ คันช่างเป็นเครื่องมือที่เทพีแห่งความยุติธรรมใช้เป็น เครื่องวัดความเที่ยงธรรมในโลกมนุษย์นะคะ ซึ่งเทพีแห่งความยุติธรรมคือเทมิสค่ะ เป็นเทพีในกลุ่มไททัน ได้รับการพรรณนาว่าสามารถทำให้คำปรึกษาที่ดี และเป็นบุคลาธิสถานของความสงบ กฎหมายและจารีตประเพณีค่ะ คำว่าทีมิสนะคะ แปลว่ากฎหมาย ขออภัยค่ะ แปลว่ากฎสวรรค์นะคะ ตามความเชื่อของกรีก ทีมิสเป็นผู้จัดระบบกิจการสังคมของมนุษย์ โดยเฉพาะการมาชุมนุมกันค่ะ กลุ่มดาวต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มดาวแมงป่องค่ะ หรือราศีพิจิกนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนพฤศจิกายนค่ะ กล่าวว่าแมงป่องตัวนี้นะคะ เป็นแมงป่องยักษ์ที่ทวดจีอาสั่งให้ไปฆ่านายพรานโอไรออนนะคะ เพราะโกรธที่โอไรออนเนี่ยพูดว่าเขาสามารถฆ่าสัตว์ป่า ซึ่งเปรียบเสมือนลูกหลานของนางได้หมดทั้งโลกค่ะ แม้ว่าจะกลายเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้าไปแล้วนะคะ กลุ่มดาวแมงป่องจะขึ้นในขณะที่กลุ่มดาวนายพรานกำลังตกลับขอบฟ้า ซึ่งอยู่ทิศตรงกันข้ามกันตลอดกาลค่ะ ค่ะต่อมานะคะ กลุ่มดาวคนยิงธนูค่ะ หรือราศีธนูนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนธันวาคมค่ะ ชาวกรีกโบราณมีความเชื่อว่ามีจังหวัดหนึ่งนะคะของกรีซชื่อซาซาโลนิกาค่ะ มีประชากรเป็นคนครึ่งม้า โดยครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นม้าหรือเซนทอร์นะคะ เซนทอร์ตระกูลโคนัสเป็นเซนทอร์แสนดีค่ะ โคนัสแต่งงานกับฟิลิรานะคะ นางอัปสรน้ำผู้เลอโฉมค่ะ มีลูกชื่อไครอนนะคะ ซึ่งเป็นผู้มีความสุขุมรอบคอบจนได้รับเลือกให้เป็นอาจารย์ของเหล่าวีรบุรุษหลายคนในตำนานกรีกค่ะ เช่น เฮอร์คิวลิส เจสันนะคะ บรรดาลูกศิษย์ของเขาก็ประพฤติตัวตามแบบครูบาอาจารย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ กลุ่มดาวต่อไปนะคะ กลุ่มดาวแพะทะเล กลุ่มดาวมังกรนะคะ หรือราศีมังกรค่ะ เกี่ยวข้องกับเดือนมกราคมนะคะ กล่าวว่าเทพซุสนะคะ มอบหน้าที่ให้แก่นิมิตผู้ถือแก้วน้ำของเหล่าเทพเจ้าเป็นผู้ส่งน้ำไปยังโลกค่ะ โดยเอียงแก้วให้น้ำไหลอย่างไม่ขาดสาย กลายเป็นแม่น้ำหลายสายบนโลกนะคะ รวมทั้งแม่น้ำไนล์ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่รื่นรมย์ของเทพเจ้าแพนนะคะ ผู้มีร่างเป็นแพะและชอบปอกขลุ่ยค่ะ วันหนึ่งงูยักษ์ไทฟอนนะคะ จะเข้ามาทำร้าย เทพเจ้าแพนจึงกระโดดหนีลงน้ำค่ะ แต่ว่ายน้ำไม่เร็วนะคะ เพราะกีบแพะเนี่ยเล็กนิดเดียวค่ะ ดังนั้นเทพซูสจึงช่วยแปลงร่างของเทพเจ้าแพนนะคะ ให้เป็นหางปลาค่ะ และเรียกสัตว์ชนิดใหม่นี้ว่าแพะทะเลหรือมังกรนั่นเองค่ะ กลุ่มดาวต่อไปนะคะ กลุ่มดาวคนถือหม้อน้ำค่ะ หรือราศีกุมนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ มีกล่าวว่านิทานดาวบาบิโลเนียนโบราณนะคะ ประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราชค่ะ มองเห็นเป็นรูปหม้อน้ำนะคะ ที่มีน้ำล้นออกมา และแทนด้วยสัญลักษณ์ของคนแบกหม้อน้ำค่ะ ซึ่งในเดือนที่ 11 ของชาวบาบิโลเนียนนะคะ หรือระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงที่ฝนตกหนักในรอบปีนะคะ ส่วนชาวอียิปต์โบราณเห็นเป็นรูปเทพเจ้าฮาปินะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์ค่ะ เป็นผู้ให้น้ำเพื่อการดำรงชีวิตของมนุษย์โลกค่ะ กลุ่มดาวสุดท้ายนะคะ กลุ่มดาวปลาค่ะ หรือราศีมีนนะคะ เกี่ยวข้องกับเดือนมีนาคมค่ะ นิทานกรีกกล่าวว่าปลาในกลุ่มดาวปลาเป็นร่างแปลงของเทพธิดาอโฟไดทีและบุตรชายอีรอส ซึ่งกระโดดลงไปในแม่น้ำยูเฟรติสนะคะ เพื่อหนีภัยจากยักษ์ไทฟอนค่ะ ผู้หายใจเข้าออกเป็นเปลวไฟ แต่นิทานโรมันเล่าว่าเป็นฝูงปลาที่พาอโฟไดทีและอีรอสไปสู่ความปลอดภัยนั่นเองค่ะ เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มดาวจักรราศีและเรื่องเล่าของกลุ่มดาวจักรราศีทั้ง 12 กลุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานทบทวนค่ะ ครูมีใบงานทบทวนให้ 2 ใบงานด้วยกันนะคะ โดยใบงานที่ 1 ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วตกแต่งให้สวยงามค่ะ ใบงานที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่เดือนและกลุ่มดาวจักรราศีให้ถูกต้องแล้วตกแต่งให้สวยงามค่ะ ก่อนจะทำใบงานนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความเข้าใจของนักเรียนไปพร้อมกันอีกสักนิดนึงนะคะ ต่อไปพร้อมกันค่ะ กลุ่มดาวจักรราศีมีกลุ่มดาวอะไรบ้างคะ กลุ่มดาวแกะ กลุ่มดาววัว กลุ่มดาวคนคู่ กลุ่มดาวปู กลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวหญิงสาวพรหมจารี กลุ่มดาวคันชั่ง กลุ่มดาวแมงป่อง กลุ่มดาวคนยิงธนู กลุ่มดาวแพะทะเลหรือมังกร กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ กลุ่มดาวปลา โอเคค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่า กลุ่มดาวจักรราศีมีประโยชน์หรือไม่อย่างไรคะ มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปในแต่ละวัน โดยเคลื่อนที่ทับกลุ่มดาวจักรราศี กล่าวคือกลุ่มดาวจักรราศีสามารถบอกเดือนในแต่ละเดือนได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มดาวบนท้องฟ้าที่มนุษย์สามารถใช้ประโยชน์ได้ยังมีอีกมากค่ะ เช่น กลุ่มดาวหมีใหญ่หรือกลุ่มดาวจระเข้นะคะ ที่สามารถบอกเวลาได้ คือ ตอนค่ำจะเห็นหัวขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เมื่อเวลา 24 นาฬิกา ส่วนหัวจะชี้ทางทิศเหนือ และเมื่อใกล้สว่างนะคะ ส่วนหัวจะค่อยๆลับขอบฟ้าไปในทางทิศตะวันตกค่ะ สำหรับกลุ่มดาวจักรราศีทั้ง 12 ราศีก็จบไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานทบทวนให้ครูด้วยนะคะ ทั้ง 2 ใบงานค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ